สุกแล้วค่ะ สุกแล้วไข่ป่าม หรือไข่ทรงเครื่องย่างไฟนะคะ น่ารับประทานมากๆเลย ส่วนประกอบของการทำไข่ป่ามหรือไข่ย่างทรงเครื่องนะคะ ก็จะมีไข่ วันนี้ใช้ไข่ไก่สี่ฟอง ก็จะมีปูอัดเพื่อเพิ่มสีสันสวยงาม แล้วก็ฟักทอง ไม่มีแครอทนะคะ ใช้ฟักทองแทน แล้วก็จะมีพริกสดนะคะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กรับประทานด้วยก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยป่น มีผงปรุงรส แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็มีน้ำตาล เรามาผสมเครื่องปรุงด้วยกันนะคะ เปลี่ยนภาชนะตีไข่นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อน น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ตีไข่กับผงปรุงรสให้เข้ากันก่อนนะคะ กะว่าตีไข่ให้ละเอียดจนเกือบเป็นน้ำ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ที่บ้านเราไม่มีเด็กนะคะ เราก็จะใส่พริกลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน ใส่พริกลงไปแค่นี้พอ แล้วก็ใส่ฟักทอง เริ่มมีสีสันแล้ว ใส่ฟักทองลงไป ต้นหอมนี้ยังไม่ต้องใส่ไว้ใส่ไว้โรยทีหลังกับปูอัดนะคะ กับปูอัดไว้โรยทีหลังโรยตอนที่เราเอาไข่ใส่กระทงขึ้นเตาย่างแล้ว แล้วเราค่อยใส่ตอนนั้นนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเล็กน้อย ในขณะเดียวกันเราก็ตั้งเตาถ่านไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ถ่านเป็นขี้เถ้า ให้ถ่านมีเถ้าก่อน ให้ถ่านมี ให้ถ่านได้สุกก่อน ให้ถ่านสุก ให้ถ่านร้อนแบบนิ่งๆก่อนนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมกระทง เราก็จะตัดใบตองมาให้ได้ประมาณนี้ ฉีกใบตองให้ได้ขนาดนี้ แล้วเราก็จะตัดไซส์เราวัดไซส์เอาไว้แล้ว ขนาด สิบเก้า เซนติเมตร คูณ สิบสี่ เซนติเมตร จะได้ประมาณไซส์นี้ แล้วเราก็จะมาตัดตองกันนะคะ ตัดตองได้ตาม ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็เอาตองสองแผ่นมาประกบกัน โดยใช้ด้านท้องตองเข้าหากันนะคะ นี่เขาเรียกว่าท้องตอง นี่หลังตอง นี่ค่ะ เราจะเอาท้องด้านท้องตองประกบกัน เสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปกระทง ต้องใช้ความเพียรพยายาม เพราะว่าเรา เราไม่คุ้นเคยนะคะ มือใหม่ มือใหม่ อ่า ก็เราก็จะใช้แม็กยิงเลย ใช้ไม้กลัดก็ได้ ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ แต่เราเพื่อความสะดวกสบายเพื่อความง่ายของเราก็ใช้ ใช้แม็กยิงเลย เราก็จะมาขึ้นรูปกระทงแบบนี้กันนะคะ ก็พอได้แล้ว ถ้าตรงนี้มันเกินไปแล้วก็ค่อยตกแต่งให้สวยงามนะคะ ค่อยตกแต่งขอบกระทงให้สวยงาม เราก็จะได้กระทงในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้ว อันนี้ลองทำครั้งแรก ลืมไปใช้ตองแผ่นเดียวมันมันเอาไปย่างไม่ได้ เดี๋ยวตองก็จะไหม้แล้วก็จะขาด ถ้าเป็นตองชั้นเดียวนะคะ ต้องใช้ตองสองชั้นค่ะ นี่คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เตรียมกระทงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ที่เราปรุงเครื่องไว้แล้ว คนๆสักหน่อยหนึ่งแล้วเทใส่กระทง อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่สักครึ่งกระทงก็พอ เดี๋ยวเขาจะ ฟูขึ้นมา ได้สองกระทงพอดี ไข่สี่ฟองนะคะ ได้สองกระทงพอดี เพราะกระทงเราทำใหญ่ กระทงใหญ่ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งเตาไฟนะคะ เตรียมเตาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะทุกคน ตั้งบนเตาถ่านแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาฝาหม้อปิดไว้เหมือนกับให้เขาอบนะคะ ปิดฝาหม้อไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูแล้วเราถึงจะใส่ส่วนที่เหลือคือต้นหอมกับปูอัดนะคะ ไข่เริ่มฟูแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ปูอัดลงไป พริกไทยป่นใส่นิดใส่ไม่ไม่ใส่เยอะ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โรยด้วยต้นหอม โรยด้วยต้นหอม แล้วก็ย่างต่อไปนะคะ สุกแล้วนะคะ ไข่ป่าม หรือไข่ทรงเครื่องย่างไฟนะคะ น่ารับประทานมากๆเลย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ